4 ลัคนาราศีนี้นะครับมี2ราศีที่จะเหนื่อยขึ้นมี2ราศีที่จะปลอดโปร่งโล่งสบายมากขึ้นสิ่งที่อึดอัดคับใจจะมาลายออกไปตั้งแต่วันที่1ธันวาคมปี2566ตั้งแต่ดาวพระเสาร์ยกออกจากดวงชะตา นะครับ ในเดือนมีนาคมในวันที่1มีนาคมนะครับดาวเสาร์ยกนะครับนะมาดู2ราศีแรกนะครับที่จะปลอดโปร่งโล่งสบายเรื่องอึดอัดคับใจปัญหาอุปสรรคที่ทำให้หนักใจหนักกายจะมาลายหายออกไปจะบรรเทาเบาบางน้อยลงไปนะครับอุปสรรคต่างๆจะน้อยลงปัญหาต่างๆที่ค้างคาจะถูกคลี่คลายออกไป หรือเบาบางลงนะครับตั้งแต่วันที่1มีนาคมนะครับนะสองราศีนี้คือลัคนาราศีกรกฎกับลัคนาราศีมังกรนะครับเป็น2ลัคนาราศีนะครับนะที่จะมีโอกาสนะครับตรงนี้นะครับแน่นอนนะครับนะฉะนั้นแล้วเพราะว่าราศีกรกฎเนี่ยมีดาวพระเสาร์เล็งลัคนามา2ปีครึ่งนะครับแล้วก็ดาวเสาร์ทับดาวทับลัคนาราศีมังกรมา2ปีครึ่งทำให้มันมีเรื่องอึดอัดคับใจมีเรื่องให้แบกรับปัญหาแบกรับอุปสรรค มีเรื่องให้หนักเหนื่อยนะครับมีสิ่งขวางกั้นความเจริญต่างๆนะครับจะมาลายออกไปตั้งแต่1มีนาคมปี2566แต่อีก2ราศี อาจจะมีเรื่องเหนื่อยขึ้นมีเรื่องหนักขึ้นมีเรื่องให้ อึดอัดขึ้นมีเรื่องให้รับปัญหารับอุปสรรคนะครับเข้ามาเพิ่มนะครับชีวิตจะเหนื่อยขึ้นนะครับนะก็คือลัคนาราศี แรกคือลัคนาราศีสิงห์กับลัคนาราศีกุมภ์เนื่องจากดาวเสาร์จะยกทับดวงชะตาของชาวราศีกุมเล่นเลงราศีสิงห์ไป2ปีกว่านะครับนะจะมีเรื่องอึดอัดคับใจมีเรื่องให้ทุกข์แบกรับต่างๆนะครับเกิดขึ้นได้บ้างแต่มันมีดีมีร้ายนะครับนะเราดูแค่มุมดาวดวงเดียวยังมีดาวพฤหัสยังเดินดีต่อดวงชะตาท่านนะครับดังนั้นในปีนี้นะครับนะก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามผมไว้สำหรับท่านใดที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากจะพลิกดวงชะตา อยากจะเบี่ยงเบนดวงชะตานะครับผมมีอยู่3ศาสตร์นะครับที่ใช้เปลี่ยนแปลงตัวเอง คนใกล้ตัวนะครับ นะแล้วก็เป็นองค์ความรู้และประสบการณ์ของผมก็ว่าได้นะครับ3ศาสตร์นี้นะครับนะผมใช้เปลี่ยนแปลงตัวเองจากติดลบนะครับจนมีเงินหลายล้านนะครับ นะซึ่ง3ศาสตร์นี้เนี่ยเป็นศาสตร์โบราณทั้งหมดนะครับนะศาสตร์แรกเนี่ยเป็นหลักจิตศาสตร์เป็นศาสตร์ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงวงจรการเกิดจิต การเปลี่ยนแปลงวงจรการเกิดจิตนะครับนั่นก็คือ ช่วงที่แม่คลอดของคุณเนี่ย ช่วงที่แม่คุณคลอดออกมาเนี่ยนะครับ ดวงชะตาของคุณเนี่ยจะเริ่มเกิด ในช่วงตำแหน่งดวงดาวตรงนั้นเนี่ยเวลาคุณคลอดออกมาปั๊บเนี่ย พอคุณหายใจเข้าปั๊บเนี่ยดวงจิตวงจรจิตคุณจะเริ่มทำงานก็คือวงจรจิตจะเริ่มทำงานทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นอายตนะ6นะครับทำให้เกิดจิตนั้นระบบจิตเนี่ยมันจะใหญ่กว่าระบบร่างกายระบบสมองนะครับเป็นระบบจักรวาลเกิดจากตำแหน่งดวงดาวในท้องฟ้าในตรงนั้นทำให้กลไกจิตแต่ละคนแตกต่างกันบางคนกลไกจิต มันมาดีนะครับคือดวงจิตเข้ามาดีเกิดกลไกจิตที่ดีในช่วงตำแหน่งดวงดาวที่ทำให้ดวงมันสามารถดูได้ว่าคนเกิดวันที่เท่านี้เดือนปีเท่านี้นะครับจะรวยหรือจนนะครับหรือจะมั่งมีน้อยมั่งมีมากนะครับมันเป็นตำแหน่งดวงดาวแต่ว่าเราแก้ไม่ทันแล้วแหละมันเป็นตำแหน่งดวงดาวนะครับมันเป็นบุญและกรรมนะครับ นะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมตอนนั้นนะชีวิตผมมันติดลบแต่ก่อนผมเป็นวิศวกรแล้วก็เป็นข้าราชการครูแต่ก่อนชีวิตล้มเหลวติดลบผิดหวังมีหนี้ นะครับแฟนทิ้งนะครับเมื่อหลายปีก่อนทีนี้ผมไปทำกรรมฐานการจะออกบวชตลอดชีวิตแต่ทีนี้ผมไปเจอวงจรการเกิดจิตผมรู้เลยอะนะไปทำธุดงค์จริงๆเลยนะเดินธุดงค์กลางป่าเขาแล้วก็ไปบวชกับครูบาอาจารย์นะครับนะวันหลังจะเอารูปมาให้ดูแต่ว่า ผมค้นพบความลับนี้เนี่ยถ้าเราเปลี่ยนแปลงวงจรการเกิดจิตได้ สิ่งที่เราปรารถนาหรือสิ่งใดๆที่เราทำเนี่ยมันจะถูกเบี่ยงเบนให้ดีขึ้น นะครับนะผมใช้ความลับนี้เปลี่ยนแปลงตัวเองนะหลักจิตศาสตร์เนี่ยความลับวงจรการเกิดจิตเนี่ย นะนำมาเปลี่ยนแปลงตัวเองผมใช้เวลา3เดือนนะชีวิตจากติดลบอะนะครับ นะ3เดือนแรกผมมีสิ่งดีๆต่างๆเข้ามานะครับจนช่วงวันนี้มีหลายล้านนะ ครับจึงต้องบอกว่า ศาสตร์นี้เนี่ยนะครับผมทำเป็นคอร์สออนไลน์เป็นหลักการเป็นองค์ความรู้และประสบการณ์ผมส่งไปให้คนใกล้ตัวแล้วก็ ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์คนหนึ่งนะครับเขาก็ใช้เวลา3เดือนจนเขาเห็นธุรกิจหลายล้านนะครับนะฉะนั้นแล้วเนี่ย ต้องบอกว่าถ้าคุณใช้ระบบสมองอยู่ในการคิดนะครับสร้างนู่นสร้างนี่มันไม่ใช่ระบบจิตคุณคุณอาจจะทำได้เหมือนเขาแต่ความสำเร็จคุณจะไม่เหมือนเขานะครับอันนั้นแล้วถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากจะเปลี่ยนวงจรจิตเปลี่ยนแปลงดวงเนี่ยคุณต้องเปลี่ยนที่จิต นะครับท่านใดสนใจนะผมมีคอร์สออนไลน์คอร์สหนึ่งชื่อว่าความลับสั่งจิตเป็นเห็นหลายล้านเป็นวิธีการเปลี่ยนวงจรการเกิดจิต นะครับที่ผมทำเป็นหลักการเป็นองค์ความรู้และประสบการณ์ นะครับ ให้ ลงทะเบียนเข้าเรียนได้ทันที ไลน์ worayano1 worayano2 หรือลิงก์ ไลน์แอดหน้าช่อง TikTok หน้าช่อง TikTok นะหรือ ID Line เนี่ยนะครับอาจจะอยู่บนเพจ Facebook นะครับหรือใต้ช่อง YouTube นะครับหรือมีอีก2ศาสตร์เนี่ยนะครับเป็นศาสตร์ผมใช้3ศาสตร์เนี่ยจิตศาสตร์แล้วก็พุทธศาสตร์โหราศาสตร์อีก2ศาสตร์เนี่ยใช้พุทธศาสตร์กับโหราศาสตร์มาสร้างเป็นเครื่องราง ก็คือเป็นยันก็คือนำอักขระยันเนี่ยที่เป็นพระธรรมวินัยชั้นสูงในศาสนาเนี่ยมาหาตำแหน่งดวงดาว ก็คือเป็นกลไกจักรวาลมาหาตำแหน่งดวงดาวมาเขียนล้อมรอบปกปัก ดวงชะตาคุณก็คือเอาดวงชะตาคุณคือวันเดือนปีเกิดคุณมาเขียนอบอุ้มด้วยพุทธศาสตร์ก็คือเป็นหลักธรรมวินัยชั้นสูงในศาสนาในตำแหน่งดวงดาวที่ดี เป็นการรับอำนาจจักรวาลและรับอำนาจพุทธคุณนะครับมาปกปักรักษาดวงชะตาได้เครื่องรางที่ขลังชื่อว่ายันนวคุณมหายันโบราณเป็นยันที่คอยอุ้มดวงชะตาอันนี้ผมใช้มาจริงนะครับ แล้วก็คนใกล้ตัวแล้วก็หลายท่านนะที่บูชาไปเนี่ยนะครับเกิดเรื่องดีๆแต่ว่าคุณต้องบูชามีวิธีเคล็ดบูชาให้ใจสบายๆ อย่ายึดติดมาก เราจะเกิดสิ่งที่ดีเหมือนผมเนี่ยผมบูชามาหลายปีนะครับแล้วมองย้อนไปเกิดสิ่งที่ดี ล่าสุดเนี่ยบางคนเนี่ยก็ได้มรดก4 ล้านอย่างเงี้ยจากแม่บุญธรรมบางคนถูกหวย300,000บางคนได้งานใหญ่โครงการใหญ่นะครับก็แล้วเหตุเป็นไปนะครับนะก็ท่านใดสนใจก็ช่องทางเดียวกันนะครับอันนี้ก็จะรอนานหน่อยมั้ยมีจองมาจำนวนมากนะครับนะวันนี้สวัสดีครับ